มนุษย์เราเนี่ยโดยธรรมชาติเนี่ยจะคิดอะไรเป็นเส้นตรง ความหมายก็คือว่าถ้ามันเพิ่มขึ้นมันก็จะไปลักษณะแบบนี้ก็อาจจะมีความถี่มีอะไรต่างๆมากขึ้นแต่จริงๆเนี่ยโลกมันไม่ได้เป็นเส้นตรง แล้วก็มันจะมีจุด ที่อาจจะเป็นจุดหักเหจุดเปลี่ยนนะครับเช่นว่าพออุณหภูมิ มันสูงขึ้นมาระดับหนึ่งมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงแบบนี้แล้ว มันอาจจะเกิด ความรุนแรงเป็นหายนะได้อย่างเช่น จุดที่น้ำแข็งละลายน้ำทะเลสูงขึ้นการเปลี่ยนแปลงของรูปแบบของฝนของพายุ อะไรต่างๆเนี่ย มันจึงทำให้พยากรณ์ได้ยากมาก
หมายความว่ามันอาจจะไม่ใช่เป็นเส้นตรงอย่างนี้ แต่ถึงจุดหนึ่งมันอาจจะวกขึ้นฟึดเลยก็ได้
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
อย่างเช่นตอนนี้หรือเปล่าที่มีคนบอกว่า ปีหลังๆเนี่ย ปริมาณฝนทั้งปีมันก็เท่าเดิม แต่มันเทมาที่หนึ่งที่ใดในจำนวนอย่างมหาศาลในเวลาอันรวดเร็ว
แล้วเราก็จะได้ยินอยู่บ่อยๆนะครับว่าตอนหลังเนี่ยเวลาที่เกิดฝนตกหนักน้ำท่วมและผู้มีความรับผิดชอบก็จะมาอธิบายอย่างนี้แหละบอกโอ้โหในคืนเดียวตกตั้งเท่านี้ กำลังที่จะรองรับมันยังไงก็ไม่มีมันก็จะเกิดลักษณะแบบนี้มากขึ้น